สวยเออ อืมสวัสดีค่ะ เอฟ ซี นี่ดอกบัวในประเทศญี่ปุ่นเป็นครั้งแรกนะที่เห็นสวยมากเลย เคยเห็นแต่ไกลๆแต่นี่เราเห็นใกล้ๆเลย นะสวยนะ นี่มันก็บัวพันธุ์ไทยอะไรเฮ้ มีเออมีฝัก อ่า ก็เหมือนบัวบ้านเรานั่นแหละค่ะ นี่ ดอกบัวสวย แต่เขาไม่เขาไม่ใช้ดอกนะเขาไม่ใช้ใบแต่เขาใช้ราก อันนี้เขาขายรากใช่ไหม อ่า เขาจะเอารากเขากินรากค่ะดูสวยสวยนะคะ ไม่น่าเชื่อว่าจะมี ตรงนี้เป็นนาบัว และตรงนั้นเป็นสวนองุ่นค่ะติดกันเลยเป็นสวนองุ่น ถ้าเป็นนาบัวแบบบ้านเราอย่างเดียวก็ไม่แปลกนะคะ อันนี้มันอยู่คู่กับสวนองุ่นมันที่มันแปลกดี สวยงามค่ะ มีดอกด้วยถ้าเป็นบ้านเราก็คงจะใช้บูชาพระกันนะคะ นั่น ติดกันเลยนั่นสวนองุ่นนะคะ อ่ะดูสิคะเมื่อกี้ไปดูสระบัวมา สระบัวในญี่ปุ่น สวยงามนี่มาเลยมาเที่ยวสวนพี่สาว ดูสิครับเต็มไปหมดเลยค่ะแตงโม ฮะ อ่ะดู พี่สาวเอาไปให้ข้างสวน ข้างสวนค่ะแตงโมเอาไปให้เขา หวานหวานเนี่ย เจ๊บงก็แตงโมไปให้เขาแจก ดู เต็มเลยค่ะดกหวานมาก นี่พันธุ์เมล็ดพันธุ์มาจากประเทศไทยนะคะนี่ เป็นเพราะดกหรือเปล่าก็ไม่รู้ลูกไม่ค่อยโตหรอกค่ะ แต่อร่อย วายเน่า เออมันเน่าไอ้โบกนี่ลูกนี่ก็เน่าแตกแล้วก็เน่า ไม่ได้ดอกเล็กเนี่ยเน่าแล้วใช้ไม่ได้ เออต้องอ้องนี่อืม พี่สาวไม่ได้มาดู เน่าหมดดูดิดูสิคะลูก ตรงนี้โตโต เป็นกองแล้วพี่สาวตัดไปนู่น ยังไม่ได้ นี่เก็บพริกเก็บ ผักดูนะ ดูสิคะโอ้ย ยังไม่ได้ผักขึ้นรถ
เออวันนี้ไม่ได้ดูเจอเลยไม่เล่นอะไรเลย
เออไม่ไปดูอ่ะ ดูให้ทั่ว
ไม่มาได้นี้มาได้นี้
ๆเออมึงยกเองใช่ไหม
อืม
เออกูก็เอาเดี๋ยว อันนี้ก็
โลโด ว่าเดี๋ยวพายุมาแล้วหักไม่เหลือเลย
อืม ดูสิครับพริก พริก ดกมาก
เรื่องย้อนได้ว่า
มะเขือเปราะเจ๊วงวันนี้ปีนี้สวยมากดูพริก
เท่
อ่า
ไม่มีคนช่วยไงเราก็เลยทำอิชูเปเม่ก็เลยออกมาเกิน
ถั่วลิสง
ธรรมดามีคนช่วยใช่ไหม
<laughs> ขี้เกียจใช่ไหม
อู้ขี้เกียจโบ้ไม่ไปหรอกสวน มีคนทำคนทำตาย
<laughs> เออถ้าผู้เริ่มออกเลย
ตายแล้วกู ตายไม่เคยได้สนใจมันเลย เนี่ยมันอยู่ตรงเนี้ยรู้ไงวะ
นะ ก็ออกแต่สิ
โอ้ได้ดงยาเนี่ย
โอ้ยนี่มันอยู่ในดงหญ้าเต็ม
นี่เนี่ยเนี่ยไม่ไม่เอาไปเนี่ยมันเนี่ยเนี่ยมันจะแตกแล้วเนี่ย
เออ โอ้เหลือแต่จะแตกโอ้มา
อ่ะ
อันนี้เจ๊เอาไปกินให้เคียวโกะดีป่ะ ไหนหายไปไหน
หนูนี่คือฟังหนูนี่ลุง
ไหนว่าอยู่ตรงไหนลูกอะลึกลูกใหญ่ดิ
ไม่ใช่
เออ
นี่ก็ตัดได้แล้วเนี่ยเนี่ยจุกมันเหี่ยวไง
เออ เออเอามาไอ้วงลูกใหญ่นะเอา ลูกเบลเลอร์เลยค่ะถ้าไม่ไหวจะแตกเลยนะคะ บักเอก ดูสิคะเต็มไปหมดเลย ดูนี่
มันล่นไปในนู้น
สองลูก นี่พี่สาวตัดไว้เลยนะ
ไม่ตัดไม่ได้
<laughs>
แตก
ลูกเบลเลอร์เลย
อันนี้รุ่นหลังนะ ลงมาเนี่ยโอ้ลูกพันยาว
คลิป คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ
นี่ว่าดูดิ
แตงโมมีแต่สวยๆทั้งนั้นเดินเหนื่อยแล้วค่ะเต็มไปหมดเลย
โอ้น่ามาช่วยพี่
ใครถูกใจช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเจ้าวันด้วยค่ะอืมค่ะ
นางก็ขายเยอะแต่มาช่วยกันหน่อย
<laughs>